เกอร์ อีเกอร์ เลิกกัดได้ยัง พอละมั้ง พอแล้วจะกินอะไรเยอะแยะ มันกินไม่ได้ ยัดไปทำไม มันเต็มกระพุ้งแก้มแล้วน่ะจะยัดไปทำไม มันกินไม่ได้ อีเกอร์ มันกินไม่ได้ อีนี่มันจะไปไหน เออ เอาเอาเข้าไปมึง ตาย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 ไปไหนน่ะ ไปไหน มา อีนี่ เออมันจะเคี้ยวอะไรเยอะ มันจะยัดไปทำไม เอาออกมา อีนี่ ออกมาเลย